สวัสดีครับ พบกับ SELF Online Optical อีกแล้ว วันนี้ก็ลูกค้าส่งแว่นมาเปลี่ยนเลนส์อีกแล้วครับผม เป็น Rayban รุ่น RB3588 ครับ โอเค สาเหตุที่เปลี่ยนก็ โอ้โห เนี่ยครับ เลนส์ลอกครับผม โอเค และอะไหล่เลนส์ก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว สีเดียวกันตรงรุ่นครับผม เป็นอะไหล่ลิขสิทธิ์แท้ครับ SELF Online Optical จำหน่ายแต่สินค้าลิขสิทธิ์แท้แล้วก็อะไหล่ลิขสิทธิ์แท้ ดังนั้นแว่นที่ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนกับทางเรา จะต้องเป็นสินค้าลิขสิทธิ์แท้เท่านั้นครับผม มาเริ่มเปลี่ยนกันเลยครับ ที่เหลือก็จะดำเนินการ fitting กรอบแว่น แล้วก็ล้างทำความสะอาดก่อนส่งมอบครับ สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามช่องทางเหล่านี้เลยครับ SELF Online Optical จำหน่ายแต่สินค้าลิขสิทธิ์แท้ อะไหล่ลิขสิทธิ์แท้ สนใจรุ่นไหนส่งรูปแจ้งรหัสมาให้ทางเราได้ทราบได้เลยครับ สวัสดีครับ